สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้มิวก็มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เจอพี่เอกแล้ว ฮัลโหลค่ะ พี่เอกมาแจก gift voucher นะคะหนึ่งร้อยบาท มิวไม่ได้กินข้าวเลยโอเค วันนี้ตามที่สัญญาเมื่อวานนะคะ ก็จะพามาเจอกับเพื่อนๆผู้เข้ารอบในการประกวดใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ไม่ครบค่ะมิวก็จะมาบอกถึงการแต่งหน้า glow glow แบบมิวนะคะ ว่าทำยังไง โอเค ก็
พี่ถ่ายรายการสด
ถ้าอยากได้แบบหน้าแบบเงาเงาอย่างนี้นะคะ เอาอายแชโดว์สีชมพูอ่อนค่ะ ที่มีในตลับเลยนะคะ เอามาปัดพอพอลงแป้งปุ๊บ แล้วก็เอามาปัดทับอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่วิธีการ
ต้องทำทุกงาน
โบกหน้าค่ะ แนะนำให้ไปดูคลิปของพี่หญิงแย้นนทพรนะคะ ใน Instagram Search เข้าไปได้เลยภาษาไทย แย้นนทพรธีระวัฒนสุขค่ะ โอเค แล้วตอนนี้ก็มาอยู่กับพี่ๆ แต่ก็ยังไม่ครบนะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรเอ่ย
ครับชื่อเอกครับ
ค่ะพี่เอกนะคะ วันนี้ตื่นเต้นไหมคะ
ฮะ นิดหน่อยครับแต่ตอนนี้หิวข้าวมากเลยไม่ได้ทานข้าวประมาณเลยครับ
เหมือนมิวเลยยังไม่ได้ทานเลยอ่ะฮัลโหล
ตายเลยครับ เนี่ยคูปองอยู่
ตื่นเต้นไหมคะพี่โจ
จะได้กิน จะได้กินครับ <laughs> ตื่นเต้นจะได้กินไหม
ยัง
โอเค
ได้ไหมครับพี่
โอเค เดี๋ยวยังไงมาครบแล้วมิวก็จะมาอัพให้ดูอีกทีนึงเนาะ เดี๋ยวตอนนี้มิวขอไปกินข้าวก่อนนะจ๊ะ
พี่ขอติดบ้างได้ไหม
ไอ้อะแอบเอาโบไปอ่ะ <laughs> ไอ้เพื่อนเพื่อนนี้แบบนำเสนอมาเมื่อเช้าเอาลงอินสตาแกรมค่ะแล้ว มีคนมาแบบว่ากดไลค์เยอะมากค่ะ ใคร สนใจนะคะ ก็ นี่
กดไลค์เยอะมาก
เอาแฟชั่นของมิวไปใช้ได้นะคะ
กด กดไลค์ไม่พอนี่จะกดไลค์ด้วยนะ
กดไลค์ด้วย
อย่าไล่นะคะ กดไลค์ได้ค่ะ
อย่าถามว่าโบกับชุดอันไหนแพงกว่ากันเนี่ย
โอเค อ่ะอ่ะใครเอ่ย สวัสดีค่ะเห็นไหม
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรเอ่ยคะ
เปเป้ครับ
ค่ะ ก็พี่ๆนะคะ ทั้งหมดก็เป็นผู้เข้ารอบค่ะ สามารถไปดูคลิปที่ส่งเข้าประกวดกัน
พี่พี่นี่ถามอายุกูยัง
ไม่น้องก็เด็ก
กันได้ใน Grand Diamond Plaza ได้เลยนะคะ
น้องเด็กออก
search เข้าไปใน คำว่า Bsd Club ค่ะ มันจะขึ้น Grand Diamond Plaza สามารถไปดูคลิปที่ส่งเข้าประกวดได้เลยนะคะ
นี่ นี่คือพี่เอาโคโยตี้มาแล้วแจกดาวแล้วแปะหัวนมแล้ว
โอเค เดี๋ยวตอนนี้หิวแล้วอ่ะ ขอไปใช้
ยังโมคุยด้วย
gift
นี่
สิด้วย
voucher
แถวเกษตรนวมิ
โมด้วย
จ้า
นทร์มันเนี่ยพี่